สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทางบ้านทุกคนนะครับมื้อนี้อีสานพาม่วนพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ออกมายิงปลามาจอบเบิ่งปลาครับ เนื่องจากบ่ได้ออกคลิปดนแล้วครับพี่น้องเอ้ยยาก หลายหลายเดือนแล้วครับ หวังว่าพี่น้องคือสิบ่ทันได้ ลืมกันนะครับอีสานพาม่วนหาอยู่หากิน มื้อนี้ก็ออกมายิงปลา
ไอ้ต้นนี้ขึ้นดีนี่
ครับ
นี่ก็ได้
ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดไม้แล้วครับพี่น้องทักทายพี่น้องครับผมอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับ อีสานพาม่วน มื้อนี้ถือโอกาสออกไม้ครับพี่น้องก็มากันครับ น้องซ้ายครับ 3-4 คนครับผมก็แยกย้ายกันเข้าไม้แล้วล่ะมื้อนี้ พบพอกันครับอยู่ไม้ครับพี่น้อง มีไม้ผมจะขึ้นก็ได้ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องพบพอกันอยู่เทิงไม้ครับผม มาครับพี่น้องบ้านนี้ ขึ้นเทิงห้าง แต่งอาวุธแต่งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นั่งรอลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เป็นไม้คล้องครับวันนี้พี่น้อง ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิมีโตบ่มื้อนี้ <laughs> เนื่องจากบ่ได้ออกคลิปดนแล้วครับพี่น้อง เห็นปลาก็จักสิเป็นจังใดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ฝากไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งไปนำกันครับมื้อนี้ สิมีโตมีตนใน ปลาคอขึ้นทางหลังพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะ หาเบิ่งทาง ปลาคอครับปลาคอใหญ่พี่น้อง ขึ้นอยู่หันอยู่หัน ตัวบักใหญ่เลย เสียดายแฮง ลงก่อนครับพี่น้อง พอดูครับพอดู เดี๋ยวไปผ่านครับพี่น้อง เขาห้องซ้ำโอ้ย ขึ้นใส่เนาะ ขึ้นลอยมาทางนี้แล้วครับพี่น้อง ก็ดูใส่งามๆเลยครับ คอครับ โดดโดดครับโดดโดด คือมิดแท้ คือมิดแท้ไปแล้ว เสร็จละอยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ <laughs> คือจังมิดแท้ โอ้ยถึงมินได้นี่ เออ จังว่า สิถึกมิน อู้เสียดายเลยครับพี่น้อง บ่แม่นดอกบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ บ่โดนครับพี่น้องบ่โดน เสียดาย เอาไหมครับพี่น้อง เออมันสิถึก มินมิน บ่โดนครับพี่น้องเสียดายแฮง เฮ้ยเสียดายครับพี่น้อง เอาไหมครับพี่น้องเอาไหม โอเคครับผม รุ่นตัวต่อไป <laughs> ยังเงียบๆอยู่ครับพี่น้อง สัตว์ดอกหนึ่งไป นึกว่ามันถือสายแลน สายแลนเข้าเดียวแล้วก็เงียบเลยครับพี่น้อง พอดีไถนาเพิ่นกลับมา ไถนาครับเสียงรถไถ <laughs> ตึมๆอยู่ครับพี่น้อง เสียดายแฮงครับ หาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เพื่อมีผลงานไปฝากพี่น้อง FC เนาะพี่น้องเอาโอเคครับผมลุ้นไปนำกันครับ ไม้ก็งามอยู่ครับพี่น้อง ไม้งามงาม แต่ว่ามีเสียงรบกวนแน่เด้อพี่น้องพี่ ไถนาเพิ่นมาไถนาหุดครับพี่น้อง เสียงก็อยากดังแน่จักหน่อย สัตว์ไปดอกหนึ่งก็นึกว่ามันโดนครับพี่น้อง บ่โดนโดนเฉียดๆครับ ปลากระโดด หาลุ้นไปนำกันคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งไปนำกัน หมานบ่หมานเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ย้ายไม้แล้วครับพี่น้อง ย้ายมานั่งอีกหม่องหนึ่ง มองหันเทิงเสียงรถไถก็เลยย้ายออกมาครับผม ปลาตื่นเสียงรถไถขึ้นไหนบุ <laughs> เงียบไปเลยครับมิดไปเลยก็เลยย้ายออกมาอีก หมายหนึ่งครับผมพี่น้อง ว่าสิพ่อ หยังบ่มื้อนี้ เป็นจั่งซี้โล ลมก็ลมครับพี่น้อง ออกหมายมื้อใดลมมื้อนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่ง ออกหมายมื้อแรกก็พบ ก็พ้อเลยครับผม พบพ้อลมเลย สุดยอดเลยครับ อาถรรพ์อีหลีครับผม ออกหมายจอบยิงปลายามใดนี่ลมยามนั้นครับ ขนาดแดดๆ นะครับพี่น้อง แดดมาอยู่ 2-3 เดือนแล้วครับ มีมื้อนี้ <laughs> มื้อผมออกหมาย เทิงลมเทิงครึ้มครับมื้อนี้ แปลกอีหลีครับผม แต่ว่าก็จั่งใดล่ะครับ มันได้มาแล้วสู้คือเก่าครับพี่น้อง เอาเบิ่งไปนำกันครับผม หมานบ่หมานก็ค่อยว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ขอครับพี่น้อง ขอ โดนปะ ขอครับ โดน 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 โดนครับ โดน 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 ปลาช่อน ปลาช่อน โดนครับ โดน ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง โดน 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 โดนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ โดน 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 เดี๋ยว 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 ผมว่าลงเอาดีกว่าครับพี่น้อง กะซั่น ผมว่าผูกล้อไว้ปลาโดดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นปลาค่อ ปลาช่อนครับผม โอเคครับพี่น้อง เอาไว้จั่งซี้นะครับพี่น้องเอฟซี หมานแล้วครับผม ตัวแรก สุดยอดแล้วครับผม เอาไว้ถ่าล่อปลาโดครับผม ล่ามไว้ครับพี่น้อง ล่ามไว้ล่อปลาโด โอเคครับผม แจ๋ว สุดยอด รุ่นนี้ก็ไปครับพี่น้อง มาครับ บัดนี้มาลุ้นกันต่อครับผม ปลาก็บ่ทันเอาขึ้นนะครับผม ล่ามไว้อยู่ ผมย้านหมายแตกก็เลยบ่ทันลงเอาครับนี่ครับ ล่ามไว้อยู่ครับผม ครับ อยู่อุ้มไม้ครับ ย้านหมายแตกคันลงเอาพี่น้อง ถ้าลงเอาบัดสิกลับเทื่อเดียวเลยครับ แล้วก็ผูกล้อปลาโดไว้นำครับ อันนี้ปลาค่อก็สิใส่โลนี่แหละครับผม ใส่โลนิดๆ นี่แหละครับผม นี่ครับ ครับผมพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ถ้าเอาขึ้นบัดลงเทื่อเดียวครับ ผมย้านหมายแตก คันเฮาเอาลง เอาปลาแล้ว หาปลาโดมากินปลาค่อก็บ่แน่เด้นะครับพี่น้องเนาะ ได้ลุ้นอีกเทื่อครับผม เอา โอเคครับผม พบพ้อกันลุ้นกันไปอีกครับ สวัสดีครับผม ปลาค่อนี่ครับพี่น้อง โดดมาพี่น้อง บ่โดนครับพี่น้อง บ่โดน ปลาค่อใหญ่เสียดาย อยู่ในน้ำพวกปูนี่แหละครับพี่น้อง เสียดาย เสียดาย บ่โดนครับพี่น้อง เอาไหมครับ แก้มือใหม่ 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 เสียดายครับพี่น้อง เสียดาย ว่าจะได้ตื่มกันเนี่ย บ่ขึ้นลอยครับพี่น้อง อยู่พื้น ย้านบ่ได้ยิง ย้านลงเลิกก็เลยยิงซื่อ โอเคครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มายิงปลา ลมก็มานำ ของคู่กันครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับ ไซส์จัมโบ้นะครับ โล 4 โล 5 อยู่ครับตัวนี้ แล้วแลงแล้วครับผม มื้อนี้ <laughs> ออกหมายมื้อแรกครับผม โอเคครับ เก็บปลาแล้วก็สิไปขึ้นอีกจักหมายหนึ่ง ถ้าบ่คือก็จะกลับไปหาทีมงานแล้วก็กลับเลยครับผม จั่งพบพ้อกันกับทีมงานอีกครับผม สวัสดีครับ มาหาทีมงานแล้วครับพี่น้อง <laughs> หมานอยู่เด้อทีมงานก็ได้น้องไส้ <laughs> ได้ฮอดสัตว์ปีกครับพี่น้อง คลิปนี้ สุดยอดเลยครับ ของผมก็ได้ตัวหนึ่ง ไส้ก็ได้ตัวหนึ่ง ได้สัตว์ปีกครับ หมานอยู่เด้อคลิปนี้ครับผม เป็นนกครับผม โอเคครับผม ฝากไว้เนี่ยก็แล้วกันครับ อีสานพาม่วนหาอยู่หากินคลิปนี้ แล้วแลงอยู่ครับ ได้เทิงนก ได้เทิงปลาครับ คลิปนี้ ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเนี่ยก็แล้วกันครับผม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม